ไม่ถูก
มาครับมาพบกับครัวหลวงกุ๊กอีกแล้ววันนี้ ครัวพริกกระดูกหมูครับผม ตั้งน้ำไม่เดือดแล้วใส่เครื่องแกงไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็ใส่กะปิครับผม เดี๋ยวคนเครื่องแกงให้เข้ากันเลยครับผม
มันจะเป็นแบบนี้นะเครื่องแกงพริก
เครื่องแกงพริกนะครับผมสีจะออก สวยเลยครับผม ถึงเครื่องแน่นอน ใส่หมูตามไปเลยนะครับพอน้ำเดือดถึง
กระดูกหมู
ใส่กระดูกหมูลงไปเลย โรยน้ำเดือดแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ ปรุงกักครักเลยครับผม มาครับหมูเริ่มเปื่อยแล้วใส่เครื่องปรุงกันเลยครับผม น้ำปลาครับผม ซีอิ๊วขาว รสดี น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวนะครับผม คนให้เข้ากันครับ ครับผมตามด้วยใบกรูดเลยครับ ใบกรูดว่าม่อมเพิ่มสีสันครับผม
แกงพริกนี่มันต้องแห้ง
นำปอกคลุกคลิกนะครับใบกรูด เครื่องแกง สีสันสดใสเลยครับผมกระดูก ข้าวกันมากเลย มาครับมาครับมากินข้าวกัน